ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันอาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2024 ครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมแล้วครับอินโดนีเซียชุดแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาทางหน้าจอครับ อินโดนีเซียเอาคืนโอ้โหต้องพุ่งเลยครับเจริญพงษ์ประสานสัตว์ นี่พีรพัฒน์ยิงหนักมากครับโอ้โหแต่ว่าติดเซฟ อมรินโยกหลบไปหนึ่งอมรินหวดเลยลูกนี้โอ้โหโดนปลายมือผู้รักษาประตูครับ ขว้างยาวมาของไทยข้างหน้า หลงลูกนี้โอ้โหเกือบครับข้างหน้าเขาถ่ายบอลมาเวนดี้ได้ยิงติดบล็อกครับ จังหวะ2หวดมาติดโอ้โหยังทุบไม่ได้ครับเจริญพงษ์ เอาก็เล่นมาแล้วยิงติดเป็นเกมโต้ของอินโดอ๋อเราเตะวุดลูกเดียวอินโดหลุดมา2คนอินโดไหลลูกนี้แล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเกมสวนกลับครับไทยโดนครับซูมิเลน่าครับยิงประตูให้อินโดขึ้นนำครับ
เนี่ยเปิดมายิงแล้วติดบล็อกครับแล้วโอ้โหตามไม่ทันเนี่ยถึงก่อนด้วยครับจังหวะชวลาไปหวดแล้วไม่โดนบอลครับหลุดมาเลียวพังสตูจ่ายให้กับเอฟฟานโอ้โหจอมแสบยิงอีกแล้วครับเอฟฟานซูมิเล
ไทย ติดเครื่องมาเองแล้วยิงเลยครับเสาแรกแม่ติดผู้รักษาประตูหลอกมาของซูมิเลน่าลั่นไปหน่อย ยังได้อยู่ครับเอาเขาคืนไม่ดีเราหลุดบ้างธนวัฒน์เอียงเอียงแล้วยิงโอ้โห ข้ามคานครับ แม่ได้เอียงแล้วใส่แล้วครับสีตลอดเกมนี้ก็โดนนำครับเอาครับอมรินทร์ ยกขึ้นมาข้างหน้าพิงไว้ปิยวัฒน์โดนงัดไหลคือหลังอมรินทร์แล้วหลบมาลูกนี้ สกัดบนเส้นแล้วจะซ้ำไม่ได้โอ้โหไทยเกือบตีเสมอเกี่ยวสั่งกระตุ้นแล้วครับเดินหน้าอย่างเดียวครับกระชากมาธีรพัฒน์หลบมาแล้วเปิดติดไม่มีตัวซ้ำครับโอ้โหอมรินทร์ริมเส้นตัดเข้าในแล้วไหลมาลูกนี้จะตอกส้นลอดดากมาหนึ่งแล้วเดี๋ยวหลบผู้รักษาประตูแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยิงไม่เข้าครับ โอ้นี่มาดีทุกอย่างแล้วครับ ยัดมาได้ยิงโอ้โหชนเสาครับเขายิงเร็วของอินโดนีเซีย ธีรพัฒน์ยัดเลยแล้วอุ้ยมันไม่เข้าครับโอ้โหดูมุมนี้นึกว่าหายไปแล้วครับ โดนขาผู้รักษาประตูออกหลังเอาใหม่ครับยัดเหมือนเดิมแล้วยิงโอ้ย ไม่ได้อีกแล้วครับอาทิตย์พงศ์โอ้ยสองเสียวครับ
อย่างที่สุดแล้วครับในครึ่งแรก โดนไม่เต็มมาครับ ชาร์จเปิดมานี่เปิดแรกติดก่อนครับ
ที่เวนดี้ไหลต่อลูกนี้เอาครับเรายังไม่ได้หลุดเดียวพีรพัฒน์ยิงโอ้โห อะไรครับเนี่ยพีรพัฒน์แก้ววิไล ธีรพัฒน์ไปเลี้ยงเข้าเหลี่ยมอินโดนีเซียซูมีเลน่าหักกลับมาเวนดี้เดียวๆแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไปเลยครับ2-0เวนดี้เบรียนครับงานเข้าแล้วครับช้างศึก
ครับนี่ดูอีกครั้งครับจังหวะที่ทางธีรพัฒน์นะครับไปฝืนครับแล้วตัดได้โอ้โหนิ่งมากครับจังหวะจบของทางเวนดี้
เปิดขวางสนามมาอามารินเอาบอลลงสวยอามารินหัวลูกนี้โอ้โหเหนียวเหลือเกินครับฮาบิบี้ โอ้เอาบอลลงสวย จังหวะนี้อธิพงศ์คือหลังมาอามารินล็อกหนึ่งทีอามารินตัดในอามารินหลบมาโอ้โหอามารินโยกมาแล้วยิงโอ้โหมันเหลือแค่อย่างนี้อย่างเดียวครับ แม่จังหวะจบจริงๆครับ พีรพัฒน์มาอามารินทีเดียวหลุดเลยอธิพงศ์ยิงโอ้ยไม่ได้อีกแล้วครับแม่ บอลแล้วลูกนี้เสียให้กับอินโดนีเซียโอ้ยเขาขยับหลอกสวยมาเองอินโดนีเซียยิงเลยโอ้โหเกือบเข้าสามเหลี่ยมครับแม่ ยังดีเจริญพงษ์ช่วยเอาไว้ครับโดนดึงผู้ตัดสินว่ายังไงผู้ตัดสินเฉยครับโอ้โหแล้วอินโดสวนมาลูกนี้ซูมิลาจับแล้วไม่ได้ยิงอามารินเก็บได้แล้วจะผิวหลบโดนขวางไว้ก่อน อินโดนีเซียตัดมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห3-0แม่
ตรงนี้ แล้วนี่มีซุดไปแล้วก็ไม่ได้ฟาวล์พอไม่ได้ฟาวล์เนี่ยอินโดเล่นเลยครับ จริงๆก็โอ้โหพาออกมาได้แล้วนะครับเนี่ย แล้วเจริญพงษ์ให้นี่ครับโดนตัดได้ครับ
บอลยาวของไทยไม่ถึงข้างหน้าแล้วครับอินโดเก็บได้แล้วหวดเลยโอ้โหติดครับเจริญพงษ์ยังช่วยไว้ ยัดมาได้ยิงชนคานครับโอ้ยเกือบโดนลูกสี่ครับ ธีรพัฒน์คืนมาที่อมรินทร์เสียบอลแล้วอินโดนีเซียยิงหลุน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 เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ผิดพลาดของทีมชาติไทยอีกแล้วครับ อธิพงษ์ยัดมาธนโชติคืนลูกนี้ต้องได้ครับเอาครับตีไข่แตกครับ ธีรพัฒน์เหมือนศรีครับซัดให้กับไทย
อย่างน้อยมี1สกอร์เกิดขึ้นในเกมนี้ครับ power play กบจังหวะเดียวมาครับทาง ธนโชติครับ ให้กับธีรพัฒน์
ไทยตัดได้ครับลูกสองต้องมาแม่ไปขวางไว้อมรินทร์จะแย่งกันไม่ได้อินโดขึ้นมา3คนอินโดนีเซียจิ้มลูกนี้โอ้โหเจริญพงษ์เอาครับช่วยเซฟไว้ครับไม่โดนลูกที่5เปิดมาลูกนี้ของอินโดนีเซียแล้วหลบอมรินทร์มาได้เปิดย้อนมาได้แปะโอ้โหลูกนี้เขาทำกันสวยจริงครับต้องยอมเลยครับโอ้แล้วยิงเฉียบคมครับฟรีแมนตัวแสบของอินโดนีเซียครับ
ดูครับจังหวะ ต่อกันขึ้นมาแล้วเปิดย้อนมาแล้วยิงก็ทำได้ดีด้วยครับทางฟรีแมน
หาช่องเข้าอยู่นะครับ อธิพงษ์ไหลมาธนโชติคืนแล้วได้ยิงโอ้โหจ่อของพีรพัฒน์ติดเซฟพงษ์ไหลออกมาชาวลาแต่งเข้าซ้ายไหลคืนมาโดนแย่งอีกแล้วอย่ายิงสวนไม่ได้ยังเป็นของไทยแล้วยิงยัดก็โดนขวางไว้อีกครับหมดเวลาการแข่งขันเลยครับโอ้โห เป็นอินโดนีเซียครับเอาชนะทีมชาติไทยไป5-1ครับ
ก็ทีมชาติไทยนะครับจะเข้าไปชิงอันดับ 3 กับออสเตรเลียครับในวันที่ 10 นะครับเวลา 15 นาฬิกาครับขณะที่อินโดนีเซียครับจะเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่ 2 นะครับในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนครับพบกับทีมชาติเวียดนามครับ